HITAP Talk เปิดม่านงานวิจัยด้านสุขภาพ สู่การตัดสินใจเชิงนโยบาย ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างคะ บางคนอาจจะนึกถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดและกำลังถืออยู่ตอนนี้อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ สิ่งเหล่านี้จัดเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงอุตสาหกรรมที่ผลิตของชิ้นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็อาจจะนึกถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ อย่างเช่น รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ รถไฟฟ้า และถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมทางการแพทย์ล่ะคะ ทุกคนจะนึกถึงอะไร เอ็กซเรย์หรือเปล่า อัลตราซาวด์หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีจากทุกอุตสาหกรรมที่กล่าวถึง และก็ยังไม่ได้กล่าวถึงเนี่ย ล้วนต้องผ่านกระบวนการคิดและพัฒนามาหลายขั้นตอนมากมาย กว่าจะได้ออกมาสู่ตลาด สู่สาธารณะ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้งาน แต่ทุกคนทราบไหมคะ ในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ ยังมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมอีกหลายนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่กลับไม่สามารถออกสู่ตลาด และมาสู่สาธารณชนได้ด้วยซ้ำ ไม่ใช่เหตุผลแค่เพียงเพราะคุณลักษณะยังไม่ดีมากพอ แต่นั่นเป็นเพราะอะไร ทุกคนคิดภาพตามนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีนวัตกรและนวัตกรรมทางการแพทย์จำนวนมากเลย ที่อยู่ในช่วงกำลังพัฒนา เพื่อให้สามารถนำออกสู่ตลาดและสามารถใช้งานได้จริง แต่ถ้าเกิดเรามองในมิติของเศรษฐศาสตร์ นวัตกรรมทางการแพทย์กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเช่นกัน ทำให้อัตราการแข่งขันสูงมากขึ้น แล้วก็มีความคาดหวังสูงขึ้นตามไปอีก สิ่งที่ยากที่สุดของการส่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้ไปถึงฝั่งฝันนั้นอ่ะ มันไม่ใช่แค่การแข่ง แต่คือปัจจัยแฝงทางเศรษฐศาสตร์ต่างๆ ที่นวัตกรหลายคนอาจมองข้ามไป หรือแม้กระทั่งมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนวัตกรรมทางการแพทย์ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ถึงไม่ได้ไปต่อ ในมุมมองนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่ยังไม่ค่อยมีใครเห็นมากนัก แต่ในวันนี้เรามีหน่วยงานหนึ่งที่มองเห็นความสำคัญ ผ่านเลนส์ของมิติเศรษฐศาสตร์ และมีความเชื่อว่าจะเป็นเทรนด์แห่งอนาคตของนวัตกรรมทางการแพทย์ ที่จะสามารถช่วยนำทางให้นวัตกรพานวัตกรรมให้ไปถึงฝั่งฝันได้ ผ่านการทำงานของสิ่งที่เรียกว่า Early HTA วันนี้อยู่กับแอนพนิษฐ์พันธ์ และพี่ที ดรธีรวัฒน์ วิวัฒน์พาณิชย์ ผู้จัดการแผนงานวิจัย และนักวิจัยจากฝ่าย MIDAS หน่วยงานภายใต้ HITAP Foundation ผู้ซึ่งเชี่ยวชาญด้าน Early HTA ที่สุดในเวลานี้ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราเพื่อตอบคำถามที่ว่า Early HTA คืออะไร และเป็นเทรนด์ของการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะพี่ที
สวัสดีครับก็ผมธีรวัฒน์วิวัฒน์พานิชนะครับ เป็นผู้จัดการแผนงานวิจัย และก็นักวิจัยจากฝ่าย MIDAS หรือ Medical Innovation Development and Assessment Support นะครับ เป็นหน่วยงานภายใต้ HITAP Foundation ของเราครับ
อืมโอเคค่ะพี่ที วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่อง Early HTA ที่เป็นหัวข้อหลักของเราวันนี้เนาะแอนจะขออนุญาตพาทุกคนมาที่ HTA กันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่คนทำงานด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขเนี่ยน่าจะรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อกันมาอยู่แล้ว แต่อยากจะให้พี่ทีช่วยอธิบายคร่าวๆได้ไหมคะว่า Health Technology Assessment หรือ HTA เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็เกี่ยวอย่างไรกับงานทางการแพทย์สาธารณสุขค่ะ
ก็ HTA เนี่ยครับมันคือการประเมินความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ด้านการแพทย์เนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจของภาครัฐเนี่ยเขาจะสามารถ แบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อสินค้านวัตกรรมด้านการแพทย์ได้ไหมดูว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเพื่อที่จะนำสินค้าเหล่านี้เข้าชุดสิทธิประโยชน์จากระบบประกันสุขภาพของภาครัฐเนี่ยเพื่อที่ประชาชนผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมด้านการแพทย์พวกนี้ผ่านระบบเบิกจ่าย จากประกันสุขภาพของภาครัฐได้ ซึ่งตอนนี้ระบบประกันสุขภาพของภาครัฐเนี่ยก็ครอบคลุมกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนคนไทยทุกคนเลย ถ้าเรามองจากมุมมองนี้นะครับ มันก็จะเป็นว่าภาครัฐนี่แหละเป็นลูกค้ารายใหญ่เลยของสินค้านวัตกรรมด้านการแพทย์ แต่ทีเนี้ยที่เล่ามาเมื่อกี้ครับ เราจะเห็น keyword อยู่สองคำเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยนวัตกรรมที่เป็นสินค้าแล้ว เราทำการประเมิน HTA เนี่ยก็เมื่อตอนที่นวัตกรรมของเราเนี่ยมันพัฒนาออกมาจะเป็นสินค้าเข้าตลาดแล้ว แล้วก็ keyword คำที่สองเนี่ยก็คือคำว่าไม่คุ้มค่า เพราะว่าเมื่อนวัตกรรมของเราเนี่ยพัฒนาจนเป็นสินค้าแล้ว แล้วมันโดนประเมินว่าไม่คุ้มค่าเนี่ย มันแปลว่านวัตกรรมของเราเนี่ยจะขายไม่ออกเนาะ เพราะว่าภาครัฐเนี่ยเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา ประชาชนเนี่ยก็จะเข้าไม่ถึงงานของเราแล้ว เพราะฉะนั้นในมุมมองของนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยครับ มันเสียหายเยอะเลยเนาะ เราลงทุนลงแรงวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของเรามาแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายเราขายของไม่ออกเพราะงั้นเนี่ยเราก็เห็นแกลบตรงนี้นะครับที่ทาง MIDAS เนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยในส่วนนี้ได้โดยการใช้ Early HTA
จริงๆฟังมา HTA ก็ดูครอบคลุมไปเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ Early HTA แท้จริงแล้วมันคืออะไรคะพี่ทีมีบทบาทยังไงจะเข้ามาช่วยอะไรได้บ้าง
Early HTA นะครับก็คือการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นี่แหละ แต่เราประเมินความคุ้มค่าเนี่ยเพื่อการผลิตนวัตกรรม เราเริ่มทำการประเมินความคุ้มค่าเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่ที่ตัวงานของเราเนี่ยยังไม่ออกเป็นสินค้า ตอนที่ความเสี่ยงของการทำ อาร์ แอนด์ ดี มันยังไม่สูงมากเท่าไหร่เนาะเพื่อที่เราจะให้ข้อมูลนะให้นักวิจัยเนี่ยเขาสามารถพัฒนานวัตกรรมเนี่ยที่มัน สามารถตอบโจทย์ระบบสุขภาพได้โดยตรง มีโอกาสนำไปใช้ได้จริงได้ ให้เขาเนี่ยสร้างของให้ตรงสเปคที่สามารถเข้าตลาดและมีความสำเร็จเนี่ยทั้งด้านคุณภาพแล้วก็ด้านเชิงพาณิชย์ด้วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ผ่านระบบประกันสุขภาพ
เท่าที่ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าจุดกำเนิดของ Early HTA เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะลบรอยต่อของอะไรที่ HTA ทำไม่ได้หรือเปล่าคะ
อ่ะใช่ครับ เพราะว่าการที่เรามี HTA ก็เป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าอ่าเราใช้ในการจัดสรร resource ทรัพยากรของประเทศเราเนาะแต่ทีเนี้ย HTA เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัว gatekeeper ก็ได้ มันทำให้ตัวนวัตกรรมเนี่ยที่มันมี potential มีศักยภาพสูงที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยมันไปไม่ถึงมือผู้ป่วย เพราะว่าเมื่อเรามาประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยพบว่าเอ้ยทางภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับค่าใช้จ่ายได้ มันก็แปลว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาเข้าถึงนวัตกรรมที่มีประโยชน์เหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอา Early HTA มาใช้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ให้นักวิจัยเนี่ยเขาพัฒนานวัตกรรมเนี่ยให้มันตอบโจทย์ระบบสุขภาพได้โดยตรงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสให้นวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาในอนาคตเนี่ยมันถูกประเมินว่าคุ้มค่า แล้วก็สามารถเข้าชุดสิทธิประโยชน์ได้ และประชาชนเขาก็จะเข้าถึงได้
อย่างนี้เรามีตัวอย่างงานหรือแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจริงแล้วแล้วได้ได้ใช้แล้วที่ผ่านการทำ Early HTA แล้วไหมคะ
ก็เรามีงานที่เราทำไว้นะครับร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนของมหาลัยมหิดลนะครับ ก็เราทำการประเมินความคุ้มค่าเนี่ยเพื่อการพัฒนาชุดตรวจวัณโรค เราก็ทำงานกับนักวิจัยด้านวัณโรคเนี่ยทำการวิเคราะห์ว่าชุดตรวจของเขาเนี่ยควรจะมีคุณลักษณะแบบใด ควรจะมีความเร็วความจำเพาะเท่าใดราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ที่จะทำให้นวัตกรรมที่เขากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้มันมีความคุ้มค่ามากที่สุดเมื่อมันออกตลาดได้แล้ว เราก็ทำการเทียบกับมาตรการต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในตลาดว่าเราจะสามารถช่วย identify ว่าชุดตรวจของเขาเนี่ยควรจะให้กับประชากรกลุ่มไหน อายุเท่าไหร่มันถึงจะมีความคุ้มค่ามากที่สุดเมื่อมีการนำไปใช้จริงในอนาคตเพราะว่าสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่มาตัดสินเนาะว่านวัตกรรมหรือว่างานวิจัยของเขาเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้ม เราเป็นคนให้คำแนะนำกับนักวิจัยว่าเขาทำยังไง นวัตกรรมของเขาเนี่ยมันถึงจะคุ้ม แล้วเขาก็เอาข้อมูลเนี่ยที่เราให้เขาไปเนี่ยจาก Early HTA เนี่ยไปปรับเปลี่ยนหรือเอาไปเป็นตัวชี้วัดในการพัฒนานวัตกรรมของเขาให้มันออกมาได้สำเร็จมากที่สุดครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีขั้นตอนการทำ Early HTA ค่ะในในขั้นตอนการวิจัยหรือพัฒนานวัตกรรม มันจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ แล้วก็คิดว่าใครจะได้รับผลกระทบนั้นมากที่สุด
ก็คือว่าสิ่งที่นักวิจัยนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยที่มักจะลืมคิดถึงเนี่ยตอนที่เขาทำแลบตอนเขาทำ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็คือเรื่องของการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ลืมคิดถึงในเรื่องของแนวทางการขยายผลเนี่ยให้งานของเขาเนี่ยออกมาเป็นสินค้านำไปใช้ได้จริง จนถึงระดับที่ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมของเขาได้ นวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง การแข่งขันก็สูง ยิ่งงานที่ซับซ้อนเป็นเทคโนโลยีที่ advance มากๆเนี่ยการทำ Early HTA เนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงของงานวิจัยได้อย่างมากเลย ทั้งในเชิงวิชาการแล้วก็เชิงพาณิชย์ การที่เราไม่มีในส่วนนี้ความเสี่ยงของงานที่จะไปไม่ถึงคนไข้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้น ความเสี่ยงต่อการลงทุนกับงานที่ไปต่อไม่ได้มันก็จะสูง และความเสี่ยงที่งานวิจัยของเราเนี่ยขายไม่ออก ไม่ถูกนำไปใช้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้น สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นที่มาของการที่งานวิจัยเนี่ยขึ้นหิ้งไม่ขึ้นห้างเนาะ สุดท้ายมันก็จะส่งผลกระทบเนี่ยต่อภาพรวมของระบบสุขภาพของเราที่ผู้ป่วยเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงนวัตกรรมที่เขาต้องการ
ถามพี่ทีเพิ่มเติมหน่อยค่ะ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีทางการแพทย์รูปแบบไหนก็ได้เลยไหมคะ ที่ควรจะต้องทำ Early HTA คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานที่ต้องเข้าแลบเป็นแบบนวัตกรรมอะไรก็ได้เลย ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์
ใช่ครับที่เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับด้านการแพทย์ครับและยิ่งถ้าเรามุ่งเป้าเนี่ยที่จะขยายผลเข้าสู่ระบบสุขภาพ ระบบประกันสุขภาพอย่างเงี้ยผมคิดว่าการทำ Early HTA ครับจะมีประโยชน์สูงสุดเลยครับ
ในฐานะที่พี่ทีก็เป็นผู้จัดการวางแผนงานวิจัย เป็นนักวิจัยแล้วก็เคยมีประสบการณ์การพัฒนานวัตกรรมด้วยเนาะ อยากให้พี่ทีช่วยเล่าว่าการทำงานของ MIDAS ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ มองว่าอยากพา MIDAS ไปให้ไกลได้ขนาดไหน
ก็งานของ MIDAS นะครับเราก็จะมีในส่วนที่เราประเมินเพื่อจัดลำดับความสำคัญของนวัตกรรมด้านการแพทย์ เพื่อหาว่านวัตกรรมอะไรมีคุณลักษณะแบบไหนเนี่ยที่มันจะตอบโจทย์ระบบสุขภาพมากที่สุด แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดในอนาคต เราก็ยังร่วมมือกับนักวิจัยนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยเพื่อประเมิน Early HTA ให้คำแนะนำกับนักวิจัยว่าเขาควรจะพัฒนานวัตกรรมของเขาเนี่ยไปในทิศทางใดที่มันจะมี โอกาสความสำเร็จสูงได้นำไปใช้ได้จริง แล้วก็มีโอกาสที่จะ สามารถขยายผลเนี่ยเข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพได้ครับ
พี่ทีคิดว่า Early HTA มันเป็นเทรนด์ใหม่ของการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ไหมคะ หรือว่ามันมีอยู่แล้ว หรือว่ามันยังไม่ได้ มันมีอยู่แล้วแต่คนอาจจะยังไม่รู้จักหรือเปล่า
Early HTA ครับเป็นเทรนด์ใหม่ในวงการการพัฒนานวัตกรรมด้านการแพทย์ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนัก เราก็อยากให้ MIDAS เนี่ยเป็น pioneer ในเรื่องนี้ในการจัดตั้งเกณฑ์หรือกระบวนการเนี่ยการประเมินแบบ Early HTA ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ครับ
แล้วแบบนี้คือใครจะได้รับประโยชน์จากการนำ Early HTA ไปใช้มากที่สุดคะ
จากมุมมองของผมนะครับ คนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงเลยเนี่ยก็คือนักวิจัยนักพัฒนานวัตกรรม เพราะเขาเนี่ยเป็นจุดเริ่มแรกเลยของการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ทีนี้คนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยต่อที่สองของ Early HTA นะครับก็คือหน่วยงานสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม เพราะเราเนี่ยสามารถใช้ Early HTA เนี่ยมาช่วยให้เขาเนี่ยจัดลำดับความสำคัญของงานวิจัย เพื่อที่จะรับการสนับสนุนการต่อยอดขยายผลต่อไป ดูว่างานชิ้นไหนเนี่ยมีศักยภาพสูงที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต และก็สามารถตอบโจทย์ของระบบสุขภาพได้
แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์จาก Early HTA ยังไงบ้างคะ
อ๋อจากฝั่งของประชาชนครับมันก็คือเป็นประโยชน์ที่ต่อๆกันไปเนาะเพราะว่าการประเมินแบบปัจจุบันนะครับมันอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าไม่ถึงนวัตกรรมที่มีประโยชน์เพราะว่าเขาโดนประเมินว่าไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบตั้งแต่แรกเลยให้เรา ให้นักวิจัยเนี่ยเขาพัฒนาสินค้าพัฒนานวัตกรรมเนี่ยที่เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะถูกประเมินว่าคุ้มค่าในอนาคตมา หรือว่ามีโอกาสที่จะถูกประเมินว่าคุ้มค่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเขาผลิตนวัตกรรมเหล่านี้มาได้เนี่ย process ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะสั้นลง เมื่อมีการประเมินความคุ้มค่าจริง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อประกอบการตัดสินใจของภาครัฐเนี่ย มันก็จะ มีโอกาสที่จะได้ผลออกมาเป็นบวกเนี่ยง่ายขึ้นและมีโอกาสสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็จะสามารถเข้าถึงตัวนวัตกรรมเนี่ยได้เร็วขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ นักพัฒนานวัตกรรม แล้วก็แหล่งทุนเนี่ยเขาคิดเหมือนกันคิดตรงกัน ทราบว่าเขาควรจะสนับสนุนนวัตกรรมแบบใด ควรจะพัฒนานวัตกรรมให้มีคุณลักษณะแบบใดเนี่ยมันก็ทำให้ process เนี่ยของการเริ่มต้นตั้งแต่การทำงานใน lab เนี่ยจนไปถึง process ที่ ตัวนวัตกรรมเนี่ยมีการประเมินความคุ้มค่า เพื่อบรรจุเข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์เนี่ยมันเร็วขึ้น มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวนวัตกรรมเหล่านี้ได้เร็วขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็คือว่าถ้าเกิดนักวิจัยมีการประเมินตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลย มันก็มีโอกาสที่งานวิจัยนั้น หรือนวัตกรรมนั้นจะสามารถเข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์ เพื่อให้นวัตกรรมนั้นน่ะมาถึงประชาชนได้เร็วมากยิ่งขึ้น ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เอ่อรบกวนพี่ทีทิ้งท้ายเกี่ยวกับ Early HTA นิดนึงค่ะ
สำหรับ Early HTA แล้วก็งานที่ MIDAS ทำนะครับ เราอยากจะให้นักวิจัยผู้พัฒนานวัตกรรมนะครับลองเปิดใจคิดถึงเรื่อง Early HTA แล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า Early HTA เนี่ยเราไม่ได้นำมาใช้เพื่อมาตัดสินว่างานที่คุณทำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีควรซื้อหรือไม่ควรซื้อคุ้มหรือไม่คุ้มเนาะเพราะการที่เราทำ Early HTA เนี่ยเราทำเพื่อให้เราได้ข้อมูลขึ้นมาเพื่อให้นักวิจัยเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมของเขาเองเพื่อให้นวัตกรรมของเขาเนี่ยมีโอกาสความสำเร็จเนี่ยสูงสุดในอนาคตทั้งเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงพาณิชย์ แล้วก็หากมีนักวิจัยท่านใดหรือว่าทีมวิจัยทีมนักพัฒนานวัตกรรมนะครับสนใจในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ Early HTA นะครับสามารถทำงานร่วมกับ MIDAS ได้เลย เพราะว่าในทีมของเราเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายด้านทั้งเป็นผู้พัฒนานวัตกรรม นักเศรษฐศาสตร์ มีเภสัชมีแพทย์แผนไทย มี Bioengineering ก็ทุกคนนะครับก็คือสามารถที่จะ ช่วย ทีมนักวิจัยต่างๆเนี่ยพัฒนาสินค้านวัตกรรมเนี่ยที่มีคุณภาพสูงสุดได้ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะร่วมงานกับ MIDAS แล้วก็ติดตามงาน Hackathon นะคะ เราสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนคะพี่ที
สามารถติดตามได้ ทางเว็บไซต์ของเรานะครับ midas health dot com ครับ
โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ทีมากเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยเรื่อง HTA แล้วก็ Early HTA กับเรานะคะ ฝากติดตาม อี พี ถัดไปของเราด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ทีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ